สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในคลิปนี้เราก็นำข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของผู้ประกันตนมาตรา 40 มาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบเหมือนเช่นเคย และสำหรับในคลิปนี้สำหรับผู้ประกันตนมาตรา 40 หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าเรามีสิทธิ์ที่จะรับเงินชดเชยกรณีการขาดรายได้ได้สูงสุดถึง 27,000 บาทต่อปีกันเลยนะคะ ต้องทำอย่างไรเพื่อไม่ให้เสียสิทธิ์ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ก่อนจะไปติดตามรับชมอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ ค่ะและสำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็นำข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของผู้ประกันตนมาตรา 40 มาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบเหมือนเช่นเคย เนื่องจากว่าหลายๆคนยังไม่รู้สิทธิ์ที่จะเกิดขึ้นสำหรับการที่เราเข้าเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 เนื่องจากว่ามีสิทธิประโยชน์เยอะมากๆ รวมถึงสามารถรับได้ทั้งเงินบำเหน็จเงินชดเชยกรณีการขาดรายได้ด้วยนะคะ ซึ่งสำหรับเงินชดเชยกรณีการขาดรายได้เนี่ย หลายๆคนอาจจะพลาดตรงนี้ คือเราอาจจะไม่เข้าใจในเงื่อนไข หรือบางคนอาจจะไม่รู้เลยก็ได้ว่าเราสามารถรับได้สูงสุดถึงปีละ 27,000 บาทเลยนะคะ เริ่มจากที่คุณสมบัติก่อนนั่นก็คือ ต้องมีอายุ 15-65 ปีบริบูรณ์ แต่ไม่ได้หมายความว่าถ้าเราเกิน 65 ปีไปแล้วเราจะต้องลาออกจากการเป็นผู้ประกันตนนะคะ ใครที่อยู่ในการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 มีการส่งเงินสมทบมาโดยตลอดสามารถส่งได้ตลอดชีวิตเลยนะคะ เพียงแต่ว่าถ้าหากว่าเราอายุเกิน 65 ปีแล้วตรงนี้ เราถึงจะไม่สามารถสมัครเข้าร่วมเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 ได้นั่นเองนะคะ และผู้ที่จะเข้าเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 จะต้องมีอาชีพอิสระที่ต้องการที่จะเข้ามาอยู่ในระบบของประกันสังคมนั่นเอง ซึ่งตรงนี้จะได้ทั้งในเรื่องของเงินชดเชยกรณีการขาดรายได้ ทุพพลภาพ เงินชราภาพ เงินสงเคราะห์บุตร แล้วก็ค่าทำศพด้วยนะคะ ซึ่งเงินชดเชยกรณีการขาดรายได้ตรงนี้แหละที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ว่าเราสามารถรับได้สูงสุดถึง 27,000 บาท นั่นก็คือสำหรับผู้ที่อยู่ในแผนที่ 1 กับแผนที่ 2 เราส่งเพียงแค่ 70 บาทกับ 100 บาทต่อเดือนนะคะ ตรงนี้จะรับเงินชดเชยกรณีการขาดรายได้ได้วันละ 300 บาท ถ้าหากว่าต้องเจ็บป่วยนอนโรงพยาบาลและมีใบรับรองแพทย์นะคะ จะได้รับเงินสูงสุดวันละ 300 บาท เป็นระยะเวลาทั้งหมด 30 วัน ก็เท่ากับว่าเราสามารถรับได้ 9,000 บาทต่อปีเลย แต่ถ้าหากว่าคุณหมอสั่งว่าหลังจากที่นอนโรงพยาบาลแล้วต้องพักผ่อนรักษาตัวอยู่ที่บ้านเราสามารถนำใบรับรองแพทย์มารับได้นะคะ ถ้านอนอยู่บ้านก็ วันละ 200 บาทนั่นเองนะคะ ตรงนี้เนี่ยเป็นประโยชน์มากๆ เพราะเราจ่ายเพียงแค่เดือนละ 70 บาทหรือ 100 บาท แต่เราสามารถรับได้สูงสุดถึง 9,000 บาทต่อปีเลย ถ้าหากว่าเราเจ็บป่วย ส่วนแผนที่ 3 นะคะ เช่นเดียวกันเลย ถ้าหากว่านอนโรงพยาบาลรับได้วันละ 300 บาท ถ้าคุณหมอสั่งให้พักต่ออยู่บ้านรับได้ 200 บาท แต่สำหรับแผนที่ 3 ซึ่งเราจ่ายอยู่เดือนละ 300 บาทตรงนี้นะคะ จะรับได้สูงสุดถึง 90 วัน เท่ากับว่าถ้าหากว่าเราเจ็บป่วยนอนโรงพยาบาลไม่มีรายได้ แต่เราจะมีเงินชดเชยกรณีการขาดรายได้ตรงนี้เข้ามาช่วยสูงสุดถึงปีละ 27,000 บาท นั่นก็คือเอา 90 คูณ 300 บาทนั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็เป็นประโยชน์ของผู้ประกันตน แต่มีเงื่อนไขนิดนึง เพราะหลายคนถามมาว่านอนโรงพยาบาลได้ใบรับรองแพทย์ไปที่ประกันสังคม แต่ไม่ได้เงินตรงนี้เพราะอะไร ก็เพราะว่าเงื่อนไขของการที่จะเกิดสิทธิ์รับเงินกรณีชดเชยการขาดรายได้ตรงนี้ เราจะต้องมีการจ่ายเงินสมทบมา 3 ใน 4 เดือนก่อนเจ็บป่วย นั่นก็คือ เราเจ็บป่วยวันไหนก็ตาม นับย้อนขึ้นไป 4 เดือน ใน 4 เดือนนี้เราจะต้องมีการส่งเงินสมทบมา 3 เดือนเป็นอย่างน้อยนะคะ อันนี้เขาไม่ได้ดูว่า เอ้ยที่ผ่านมาฉันส่งมาตลอดเลยนะ แค่ขาดส่งช่วงที่ก่อนเจ็บป่วย 2 เดือนเอง อันนี้เขาก็จะไม่นับนะคะ ถึงเราจะส่งมาตลอด 3-4 ปีที่ผ่านมา แต่มาขาดส่งแค่ 2 เดือนก่อนที่เราจะเจ็บป่วยตรงนี้เขาก็ถือว่าเราขาดสิทธิ์ในการที่จะรับเงินในเรื่องของกรณีชดเชยการขาดรายได้ เนื่องจากเขานับย้อนขึ้นไป 4 เดือนนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้น้อยถึงแนะนำในทุกคลิปเลยว่าพยายามอย่าขาดส่งเงินสมทบ เพราะว่าบางทีเราอาจจะลืมบ้าง ไม่ได้ตั้งใจบ้างนะคะ ก็คือให้เราส่งมาเรื่อยๆ แต่สมมุติว่าถ้าเราไม่ได้ส่งมาเลย 2-3 ปีแล้ว แต่เอ้ยปีนี้เพิ่งอยากจะคิดส่งมาตลอดเลย แล้วนับย้อนขึ้นไปก่อนเราเจ็บป่วย 4 เดือน ถ้าหากว่าเรามีการส่งเงินสมทบมา 3 ใน 4 เดือน เราก็สามารถที่จะเบิกเงินชดเชยกรณีการขาดรายได้ตรงนี้ได้ ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาเราไม่ได้ส่งก็ตาม เงื่อนไขเขามีนิดเดียวนะคะสำหรับคนที่จะรับเงินชดเชยกรณีการขาดรายได้ก็คือก่อนวันที่เราเจ็บป่วยนับย้อนขึ้นไปเท่านั้นเองแต่ถ้าหากว่าหลายๆคนบอกลืมทำยังไงตอนนี้เนี่ยทางประกันสังคมเขาสามารถให้เราหักเงินผ่านบัญชีธนาคารได้แล้วนะคะ ซึ่งตรงนี้เป็นสิทธิประโยชน์สำหรับผู้ประกันตนเพื่อที่จะได้ไม่เสียสิทธิ์รับเงินชดเชยตรงนี้นั่นเอง แต่บางคนบอกว่าไม่เป็นไรไม่ได้รับเงินกรณีชดเชยการขาดรายได้ไม่เป็นไรเพราะรู้ตัวเลยว่าลืมส่งในช่วงนี้ แล้วถ้าหากว่าเราเกษียณเราต้องการที่จะรับเงินบำเหน็จชราภาพตรงนี้เราสามารถรับได้ไหม นั่นก็คือรับได้แน่นอนนะคะ เงินที่เราส่งมานะ จะได้คืนแต่จะต้องเป็นแผนที่2กับแผนที่3เท่านั้น แผนที่ 1 ที่จ่ายอยู่ 70 บาท จะไม่มีเงินบำเหน็จชราภาพนะคะ แต่แผนที่ 1 ที่เราจ่ายอยู่ 70 บาทเนี่ยก็สามารถเข้าเงื่อนไขทุกอันได้ไม่ว่าจะเป็นเงินชดเชยการขาดรายได้รับได้ทุพพลภาพได้เงินชราภาพได้และค่าทำศพได้นั่นเอง เพียงแต่ไม่มีเงินบำเหน็จชราภาพ แต่ถ้าหากว่าเราอยู่ในแผนที่ 2 กับแผนที่ 3 นะคะ เราก็สามารถรับเงินบำเหน็จชราภาพได้เมื่อเราอายุครบ 60 ปีและลาออกจากการเป็นผู้ประกันตน ส่วนจะได้รับเท่าไหร่นั้นแต่ละคนรับไม่เท่ากันนะคะ เนื่องจากว่าคนที่อยู่ในแผนที่ 2 ก็เอา 50 บาท คูณจำนวนเดือนเข้าไปว่าเราส่งมากี่เดือน ถ้าแผนที่ 3 เอา 150 บาท คูณจำนวนเดือนเข้าไปว่าเราส่งมากี่เดือน ตรงนี้ก็จะเป็นเงินบำเหน็จชราภาพของเรานะคะ ที่เราจะได้รับ ถ้าหากว่าเราส่งบ้างไม่ส่งบ้าง อันนี้ก็ได้รับเช่นเดียวกัน แต่แผนที่ 1 นี่ไม่มีนะคะ ถ้าหากว่ารู้ในคลิปนี้แล้วว่าเอ้ยแผนที่ 1 มันไม่มีเงินบำเหน็จชราภาพนี่นา เรายอมส่งเพิ่มอีก 30 บาทต่อเดือน ขึ้นมาเป็นแผนที่ 2 100 บาทได้ไหม อันนี้ก็สามารถเปลี่ยนแผนได้นะคะ คือเงื่อนไขของการเปลี่ยนแผนประกันตนประกันสังคม เนื่องจากม.40 เนี่ยเขามี 3 แผนเนาะ แผนที่ 1 70 แผนที่ 2 100 และแผนที่ 3 300 ถ้าเราต้องการเปลี่ยนแผนเราก็สามารถไปติดต่อที่สำนักงานประกันสังคมได้นะคะ แต่เขาจะไม่สามารถไปเปลี่ยนที่เซเว่นได้นะ เซเว่นเนี่ยเพียงแค่เราสามารถไปจ่ายเงินสมทบได้ แต่ไม่สามารถเปลี่ยนได้ ถ้าเปลี่ยนเงื่อนไขจะต้องไปที่สำนักงานประกันสังคม แจ้งเปลี่ยนได้ปีละ 1 ครั้งนะคะ อย่างเช่นเราอาจจะอยู่ในแผนที่ 3 แต่อุ๊ยช่วงนี้เงินน้อยเศรษฐกิจไม่ค่อยดีอยากเปลี่ยนมาเป็นแผนที่ 2 ก็สามารถเปลี่ยนลงมาได้ ไม่ใช่เปลี่ยนขึ้นได้อย่างเดียวนะ หรือคนที่รู้ว่าอุ๊ย70 บาทไม่มีบำเหน็จชราภาพอยากได้อยากเปลี่ยนกลับขึ้นไป ก็เปลี่ยนได้ปีละ 1 ครั้งตามแต่เราต้องการเลยนะคะ แต่ถ้าหากว่าใครกังวลว่ากลัวที่จะลืมจ่าย ตรงนี้เนี่ยก็สามารถหักผ่านบัญชีธนาคารได้นะคะ รวมถึงเงินถ้าหากว่าเราเสียชีวิตแล้วเราส่งมาตลอดเงื่อนไขของเขานะคะ เราสามารถ รับได้สูงสุด 50,000 บาทสำหรับคนที่อยู่ในแผนที่ 3 และ 25,000 บาทสำหรับคนที่อยู่ในแผนที่ 1 และแผนที่ 2 ใครเป็นผู้จัดการศพคนนั้นก็จะได้รับเงินตรงนี้ไปเลยนะคะ คลิปนี้เราก็นำข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของผู้ประกันตนมาตรา 40 มาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบ หากใครมีข้อสงสัยอะไรคอมเมนต์สอบถามไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ